ป่านนี้ไปอยู่ที่ไหน
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
โอ๊ย เจอแฟนแล้ว ใส่สีฟ้าด้วย ใส่สีเดียวกับสบายเลย
สีเดียวตรงไหนวะ
ตามันบูดสีกันหมดเลย
บอด
ทำมิดปากซะมึงทั้งสองคน
โอเค
ค่ะ แค่ได้
นี่คุณ
ค่ะ
เป็นใครเนี่ยทำไมมาเดินกลางป่าแบบนี้
ก็เป็นตัวคนนี่ค่ะก็อยู่แถวนี้นี่แหละค่ะ
แล้วคุณไม่กลัวบ้างหรือไง
ไม่กลัวค่ะ
มันอันตรายนะอยู่ในป่าเนี่ย
ไม่ว่าอันตรายอยู่ดีแต่เราก็ตามหาแฟนเราอยู่ดี เธอเขาเอาตุ๊กตามาให้เธอ นี่มาตรงนี้มา มาตรงนี้มา
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
จริงนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมาก
ให้โทรศัพท์เหรอ อ๋อไอเจน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ฝากด้วยครับ
ที่มีให้กับน้องลูกนุ
เดี๋ยว
น้องลูกนุ่นของกูอะไรอีกเนี่ย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่หมูแดงขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หมูบดด้วยนะ
อะไรเนี่ยทำไมนึกว่าพิซซ่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ จานต้อเขา ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ตายไม่เป็นแลกแบ่งไม่รู้เรื่องกันก่อน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่มีให้
ปีสองกูจะครบ 20
เออ อะไร
จ้าแม่
โอ้นู่นเขาเรียกลงไปครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้แม่ผมไม่อยากลงไปเพราะว่ามันเสียเวลาเขา ขอบคุณมากครับ
แม่ไหม ไม่ใช่เทคนิค โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะอันนี้ให้แม่เธอ ให้แม่เธอแม่ไหมอะให้แม่เธอ
มานี่อ่ะ ฉันฝากไปด้วยแล้วกัน ฝากไปด้วย
โอเคให้แม่เธอ
เพราะแม่ฉันก็เหมือนแม่เธอแหละ
เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ต้องพูดดิ
เออเฮ้ยคนที่นี่พกตังค์มาน้อย กูเดินล้วงกระเป๋าดูไม่มีใครพกตังค์มาทุกคน
เอา
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่มีให้
เมื่อเช้าเมื่อเย็นนะกูมา
เออทำไม
เดินล้วงกระเป๋าทั้งงานเลยไม่มีใครตำรวจจับกูเลย
ทำไมอ่ะ
กูล้วงกระเป๋าตัวเอง
หวาน หวาน เดี๋ยวกูข้องใจข้องใจอย่างเดียวข้องใจอย่างเดียว ตะป้อมแต่งตัวอะไรอะ
ไมเคิล
รู้เปล่าว่าไมเคิลถ้าเกิดแต่งตัวเนี่ยมันต้องให้เหมือนเต้นให้เหมือนเขาด้วยนะ
ใส่หมวกนี่คือเหมือนเลย
เฮ้ยพูดไปเล่นมึงอย่าบอกนะที่มึงเต้นได้เพราะหมวก
พอหมวกถ้ากูถอดหมวกนี่ไม่คือไมเคิลล่ะ
เอาถ้าเกิดถอดหมวกไม่ใช่ไมเคิลอ่ะเดี๋ยวกูลองถอดก่อน
ใช่ อ่ะ
นี่เป็นใครเนี่ย
ตะโพ
ตะป้อ
เออ
อ๋อนี่คือตะป้อ
ใช่
แล้วถ้าเกิดใส่หมวกอะ
เอา
เทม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  หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่อยู่นี่ เฮ้ย
ของแท้
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อถ้าเกิดว่าคนใส่หมวกจะต้องเต้นไมเคิลได้
ครับผม
เอาถ้าหมวกถ้าเกิดคนใส่หมวกนี่เต้นไมเคิลได้เลย
ได้เลย
กูไม่เชื่อ
เฮ้ยมึงเชื่อกูเถอะ
ใครใส่หมวกนี่เต้นไมเคิลเลย
ของแท้
กูไม่เชื่อ มึงพูดจริงเปล่า
เราไม่เชื่อมึงพิสูจน์ดู
กูอีกแล้วเหรอวะ
มันต้องพิสูจน์ใช่พี่เชื่อไหมล่ะ
ฮะ
พี่เชื่อเปล่า
กูก็เชื่อมันนะ
แม่ไม่เชื่อใครใส่หมวกจะมาเต้นไมเคิลมันต้องพิสูจน์ดูนิดเดียวนิดเดียวพอ
อ่า อ่า
ถ้าเกิดใส่แล้วเป็นเลยเอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มึงเต้นกับนุ้ยเชิญยิ้มนะ เฮ้ยเป็นจริงเปล่าวะ
นี่อ่ะ
พูดเป็นเล่น
มันต้องลอง
ลองไมเคิล พอใส่ปุ๊บเต้นไมเคิลเลย ลอง
จะมีกูด้วยไง
เอ้า
กูไม่รอดแน่อันเนี้ย
อะไรนะ
ไม่รอด
ใครอยากให้ดำดงเต้นขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
กูถือว่ากูทำเพื่อเขาทุกคนไม่ได้ทำเพื่อมึง
ใส่พอใส่แล้วเต้นเลยนะ
เฮ้ยทำไมมึงรีบใส่ปะไหล
ทำไมอ่ะ
มึงดูปะไหลเขาตั้งท่ารออยู่ มึงคิดดูขนาดเต้นไม่ได้นะแต่มือกำลังจะติดเป้าแล้ว
เอาหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยเดี๋ยว นู่น พี่เพิ่งเคยเห็นไมเคิลมันกุมเป้าปกติมันกุมอยู่เนาะทำไมนางกุมอย่างนี้เลย
เออ
ไม่นางกุมห่างแค่
เป่ามันต่ำ เออพระองค์เนี่ยคนเนี่ย
นู่นมึงสองคนไปกองตรงนู้นไป
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
ใครไม่รู้ช่างมึงไม่รู้จักกู ไปขี้ไปกองอยู่ตรงนู้นไปไปคุยกับผู้ชายหรอก
กูปล่อยแสงดีกว่า
คุณไม่กลัวหรือไงมาเดินกลางป่ากลางเขาแบบนี้มันอันตรายมากนะคุณต้องระวังตัวให้มันดีนะ
ให้ใคร
อ๋อ
กินจนตัวออกมาเป็นขโป่งแล้วเนี่ย
ตดเดี๋ยวไปครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอามาไป มึงนึก
โอ๊ย อะไรนะพี่จะไปซื้ออีก
เก็บ
ได้
ไอ้เติ้ล
อะไร
มึงเอามากูใส่ทำไม ว่ามาฟังมึงไง
โอ้เขาทำเป็นแผ่นมาแตกได้ไง
แล้วมึงก็เพื่อไข่กูมากี้เด็กเดิน มึงถือได้ดีไม่เป็นไง
มึงไม่ช่วยกูเลยมากับกูเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย
กูก็เห็นมันแตกหมดทุกอัน
คุยหา
ไม่ผิดอะไร
คือเราว่า อยู่แถวนี้ เรามาตามหาแฟน แล้วเชื่อว่า สักวันหนึ่ง
เสียงมันเป็นอะไรวะก็
แฟนเสียงเขาเป็น อุ้ยเดี๋ยวกู เชื่อว่าแฟนเราอะต้องตายแน่ๆเลย
แล้วแฟนคุณเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงเผื่อผมเจอผมจะได้บอกเขาได้นะ
โอ้ยเขาจำง่ายมาก
เขาเป็นยังไง
เขาหล่อมาก คือเขาเป็น
ตาเป็นไงตา
เขาไม่ใช่เขาสูง
สูงใช่ไหม
สูงขาว
สูงขาว
ขาว เออ
ใช่ แล้วเขานี่สัญลักษณ์ของเขาเลยคือ
จ้าจ้า
เออ
ตาเขาหน่อย
อ๋อตาน้อยตาตี
ตาเขาตี
แล้วมีอะไรอีกไหม
ตาเขาทำอย่างเงี้ย
เออโอ้โห
เขาเรียกว่าตาสี่ชั้น
เฮ้ย
เออเออเออ
แล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งถ้าเจอแล้วก็จำได้เลย
อะไรอ่ะ
อืม
บางห้อยแล้วแหละ
อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอแล้วแฟนของเธอเนี่ยมีแบบว่าชื่อคนที่คนอื่นเรียกไหมที่คนอื่นเวลาคนอื่นเรียกแฟนเธอเขาเรียกใช้สรรพนามว่าอะไร
เขาเรียกว่า ป๊าป๊า ป๊า กับอะไรนะ ป๊าป๊า
ป๊า
กับมาม่า
ทำไมข้างบ้านรู้ดีแท้
เขาติดตาม
เอาไว้ถ้าผมเจอเนี่ยผมจะบอกคุณให้นะ
มันเหมือนคุณมากเลยนะ
แต่ว่าเราหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
ได้สิหันไปเธอต้องอยู่เฉยๆนิ่งๆนะ
ได้
คุยกัน โอเค
โอเค
เฮ้ยมันทำเหมือนหมูเด้งใช่ไหม
ไม่ใช่
เท่านี้ อันนี้คือเท่านี้ เท่าไหร่
สองครึ่ง
สองครึ่งอย่าง ชูใหม่สิ นั่นยังไงพระองค์ทำไงให้สองครึ่งอ่ะ
ก็มีสองแล้วก็มีอีกครึ่งหนึ่งไง
จ้า อันนั้นเขาเรียกเป็นข้อ
โอ้ยเสียใจว่ะ
โอ
เออ้นะมันไม่ไอมาประซุบแล้วไมเคิลนี่มั้ง
ย โอ้
อะไรอ่ะ
ไปเล่นลิเก เออ
3 2 1
เฮ้ยอะไรนะ
โอ้โห
ปล่อย
ไอ้ต้น
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไอ้เต้นช่วยด้วยไอ้เต้นช่วยด้วยไม่ใช่คน ไม่ใช่
เป็นคนยังไง
ไม่ใช่ เดี๋ยว ไอ้เป็นคน โอ้ย ไอ้เต้น ไอ้เต้น ไอ้เติ้ล ไอ้เติ้ล เฮ้ย ไอ้เติ้ล ไอ้ชาติชั่ว ไอ้ช่วยกูด้วย เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยปล่อยฉันนะ โอ้โห เฮ้ยปล่อย ปล่อยฉันดำดง
โอ้โห อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ
ทะลึ่ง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 
เฮ้ยฉันไปแล้วนะ
โอ้เฮล
โอ้ เฮ